ใจหนึ่งพี่ก็อยากจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง แต่อีกใจหนึ่ง พี่ก็อยากมีเงินเร็วๆ อยากกินอาหารดีๆ อยากมีรถขับ อยากจะเป็นคนที่มีคนคอยเอาใจ อยากจะเป็นคนที่มีคนรู้จักแล้วก็ยกย่อง ไม่ใช่อาชา ที่เป็นแค่พนักงานหาเช้ากินค่ำคนหนึ่ง ตื่นเช้ามา ก็ต้องมานั่งคิดว่าจะนั่งรถเมล์ตอนไหนดีถึงจะมีที่นั่ง จะกินอะไร ก็ต้องคิดว่าจะมีเงินพอถึงสิ้นเดือนไหม ตอนเราป่วย ต่อให้เราใกล้ตายนะ ก็ไม่มีใครสนใจเราหรอก เพราะเราไม่ใช่คนรวย พี่เหนื่อยกับชีวิตพวกนี้แล้วอัมพา คนที่จะทำให้พี่หลุดจากชีวิตห่วยๆแบบนี้ได้ก็คือคุณลำพร คุณลำพรมีทุกสิ่งที่พี่อยากจะได้
แล้วสิ่งที่พี่อยากได้ มันทำให้พี่มีความสุขจริงๆเหรอจ๊ะ?